ครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้พาครูออมาสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ สนามบินที่ติดอันดับโลกนะครับผม มโหฬารของสนามบิน
ไปถึงสนามบินแล้วนะ
นี่คือจุดเชื่อมต่อนะครับ จุดเชื่อมต่อรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์กับสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นยังไงตื่นเต้นบ่ครูออ
นี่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 ต้องถามนี่เป็นยังไงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไง
อืม
เคยได้ยินจากไหนเคยได้รู้จากไหน
เคยเห็นแต่ในโซเชียล แล้วก็ในข่าวว่าสนามบินสุวรรณภูมิ แต่บ่เคยเห็นตัวจริงแบบนี้ บ่เคยเห็นสถานที่จริง
นี่ยังบ่ทันได้ นี่ยังบ่ทันได้เข้าไปเด้ เข้าไปจักหน่อยนี่ โอ้โห
อันนี้แค่ก้าวขานะ เชื่อมต่อจาก
นี่แค่เชื่อมต่อเด้ สถานีรถไฟ
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่รับชมคลิปวิดีโอบ่าวโบ้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นแม่พิมพ์ของชาติ คำพูดที่บ่าวโบ้ได้พูดไปอาจจะเป็นการสื่อเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมนะ อาจจะดูรุนแรงเนี่ย อาจจะไม่เหมาะสมนะ ก็ฝากท่านผู้ชมให้ดูแบบมีจิตวิทยานะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ส่วนบ่าวโบ้และก็บ่าวตู่ก็เคยมาแล้ว คุณครูออยังไม่เคยมา เราก็อยากให้ครูออได้มาเห็นนะฮะ บางทีก็อาจจะบอกว่าให้ครูออเอาเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในการรับชมเนาะ ฝั่งนี้เลยครูออ ครูอออย่าถือสาเด้อ
คลิปนี้เดี๋ยวจะให้ FC หรือว่าเพื่อนๆ ไปลุ้นนำกันว่า ไปเบิ่งนำกัน ฝากเนาะ กดติดตาม
ไปใกล้ๆก่อนค่อยลา FC
ไปใกล้ๆก่อนเนาะ
ทางเลือกนะ เพื่อสำหรับผู้ที่มีกระเป๋า
ผู้ที่มีกระเป๋า
สำหรับคนที่เดินไม่ไหวนะ นี่
อันนี้
หยอดลงรู
ช็อกโกแลต
เออ ช็อกโกแลต <laughs> ปี้ ปี้ ตั๋ว
สำหรับการเดินทางเพื่อจะมาสนามบินสุวรรณภูมินะ ก็ฝากครูออก็ลา FC นะ จุดนี้ก็แล้วกันนะ
ดูแล้วก็ถ้าที่ไป
พุ้นละ ขึ้นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างบน ขึ้นไปเลย เห็นบ่ข้างบน นี่คือสนามบินที่ติดระดับโลกได้นี่
สนามบินที่ติดระดับโลก
ดูครูออได้มาเห็นครั้งแรกเนาะ ป๊าด พุ้นนะ นี่แค่ชั้นแรกเอง ดูคน โอ้โห คุณผู้โดยสารขาเข้าเนาะ เข้ามาเรื่อยๆ เลย ເປັນໃດຄູອໍ ເຫັນແລ້ວບໍ່? ດຽວຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງຂ້າງບົນອີກ. ນີ້ຄືຊັ້ນແລກເດ້ນີ້ ໄປເບິ່ງຕິລະ ຊັ້ນແລກເດ້ນີ້.
ໂອ້ ອ້າຍ ຝາກແດ່ ຝາກແດ່.
ຮະ?
ໄດ້ ນ້ອງຖ່າຍແດ່.
ถ่ายเลย แม่น อันนี้คือสนามบินสุวรรณภูมิ
โอ้โห
เมื่อก่อนเป็น เขาเรียก ทุ่งแถวนี้เป็นหนองงูเห่า เป็นทุ่งหญ้า เป็นทุ่งหนองงูเห่า แต่ก่อนเขาเรียกหนองงูเห่า แต่เขาก็มาสร้างเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นเขตจังหวัดสมุทรปราการเด้นี่
อันนี้สมุทร สมุทรปราการเหรอ
ตั้งอยู่เขตจังหวัดสมุทรปราการ ติดกันแล้วก็กรุงเทพ
นี่มาພົບພໍ້ກັບຄູອໍແລ້ວກະອ້າຍ
ຮະ? ຕາມພາສາບ່າວລາວ ອ້າຍຕູ້ ອ້າຍຕູ້
ອ້າຍຕູ້ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຊື່ຊ່ອງເນາະ ຝາກໄປກົດຕິดตามเนาะ
ພຸ້ນລະ ຂຶ້ນ ຍ່າງໄປທາງພຸ້ນ ຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ໂຄງສ້າງເນາະ สวยงามขนาด
ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທ່ຽວບ່ອນໃດ.
ນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາຊັ້ນ 3 ເດ້.
ອ້າຍເພິ່ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ຄູອໍເນາະ ກັບອ້າຍເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຄູອໍຕົກໃຈ ເພິ່ນເອົາເງິນມາໃຫ້ຄູອໍ 1,000 ບາດ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈ.
FC ມາຫັ້ນເນາະ ເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ເນາະ 1,000 ເອົາໄປໃຫ້ກິນເຂົ້າເພິ່ນວ່າ.
ນ້ອງຈົນເວົ້າຫຍັງບໍ່ອອກເລີຍ ຊາບຊຶ້ງ. ໂອເຄ
ພຸ້ນໄປ ຍ່າງອອກໄປ.
ໄປທາງໃດ? ອ່ະ ຝາກພີ່ໂບກໍໄດ້ ພີ່ໂບ ນີ້ເລີຍ.
ໄປພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ນີ້ ມີອ້າຍສອງຄົນ.
ດຽວອອກໄປข้างนอกกัน ຄູອໍຈຳໄດ້ບໍ່ ມື້ນັ້ນທີ່ເຮົາມາ ຜູ້ໂດຍສານຂາອອກຝັ່ງນັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນແຕ່ມີປະຕູດຽວເດ້ ມີຫຼາยປະຕູ. ບໍ່ ຄູອໍ?
ຄູອໍต้องมาฝั่งนี้
นี่คือชั้น 4 นะ
อันนี้เป็นชั้น 4 เหรอ
แม่น ชั้น 4 ชั้นบนสุด
ขาออกเนาะ
ขาออก ขาเข้าจะอยู่ชั้นที่ 3
ถ้าขาเข้าจะอยู่ชั้น 3 ถ้าขาออกอยู่ชั้น
4 วันนั้นที่เรามากัน เรามาฝั่งนี้กัน นี่คือจุดที่นักท่องเที่ยวนะ มาส่งญาติพี่น้อง มาส่งผู้โดยสาร มาส่งญาติ มาส่งเพื่อน ก็จะขึ้นเครื่องบิน
นี่คือสนามบินติดอันดับโลกนะครับผม พาครูออเพิ่นมาเห็นภายในแล้วก็อาคารผู้โดยสารภายนอกนะฮะ มีทั้งขาเข้าและขาออก ระวังรถเด้อ ทางขวามือ ລົດຫຼາຍເປັນຕາໜ່າຍ ຕາກແດດ.
ຕາກແດດ. ໂອ້ ຖ່າຍມາພີ້ຕິ.
ນີ້ ທາງພຸ້ນກໍເຫັນຫໍຄອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເບິ່ງລົດດ້านขวาเด้อ หยุดก่อน อ่ะ ข้ามมา ขอบคุณครับ ไป
เต็มตาเลยสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้คือด้านนอกนะ ด้านนอกเวลาเป็นส่วนของผู้โดยสาร ว้าว เบิ่งแน่
ພຸ້ນ โรงจอดรถ ลานจอดรถ อาคารจอดรถ
ນັບຊ່ວຍກັນ ນັບຊ່ວຍກັນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຊັ້ນພຸ້ນ.
ห้าชั้น
ບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ໝ່ອງດຽວເດ້ພຸ້ນ ໝ່ອງພຸ້ນກໍມີ.
ພຸ້ນ ສອງບ່ອນເນາະ. ປາດ
เป็นอาคารจอดรถ
เห็นบ่ สะดวกสบาย สี่ชั้นนะ แล้วนอกจากนี้ยังจะมีพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์สนามบินสุวรรณภูมินะครูออ
ບ່ອນໃດ?
น่าจะมีพิพิธภัณฑ์ ยังบ่แน่ใจว่าเข้าชมได้บ่นะ
ບ່ອນໃດ? ບ່ອນນັ້ນຫາ.
แม่น ทีนี้ครูอออยากจะไปเห็น
พิพิธภัณฑ์ยังบ่ทันเปิดมั้ง
บ่าวตู่
ฮะ?
ครูอออยากจะไปเห็นเครื่องบิน พาครูออไปได้บ่เจ้า?
ได้ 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 เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปประตูฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งนั้น หรือว่าจะไปฝั่งนี้ก็ให้บ่าวตู่พาไปก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ ไป ถ่ายไว้ เก็บไว้ ไปสอนนักเรียน หอบังคับการบินเด้นั่น พู้นละ หอบังคับการบิน หอวิทยุ หอสื่อสาร หอบังคับการบิน
ความเจริญ จะเดินทั้งประเทศแล้วก็ผู้คน จะเดินไปพร้อมๆ กัน
อยากจะพาครูออไปชมเครื่องบิน
ลานจอดรถแบบบ่มีอาคารก็มีลานจอดรถโล่งๆ
ตามที่วิดีโอนะ อันนี้พร้อมหรือยัง
รถหลายคักเนาะ
พร้อมแล้วไปกันเลย ให้บ่าวตู่พาไป
ไป
ไป ไปข้างใน
โอเค ไปเบิ่งเครื่องบินพู้นละ โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับผม ยักษ์อินทราทิพย์
ก็ได้เห็นน้ำใจของคนไทย บอกเลยว่า
อินทราทิพย์บ่แม่นท้าวเวสสุวรรณเด้อ คล้ายท้าวเวสสุวรรณล่ะ แต่ก็มีชื่อจริงๆ
เป็นยักษ์กายเขียว ร่างกายเขียว ตัวกายจะ
มีเขียวมีแดง จะเป็นชื่อ
อันนี้สีเขียว สีแดง
แม่น
เรียกว่ากายนะ กายเขียว กายแดง
อ๋อ กายเขียว
กายเขียว กายแดง เราจะเห็นอยู่ที่วัดโพธิ์กับอยู่ที่วัดอรุณ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมเครื่องบินนะฮะ ด้านบน เป็นยักษ์เนาะ ยักษ์สองลูก ยักษ์สององค์ โอ้ย บรรยากาศข้างนอกเว้ย นี่
ຄວາມກວ້າງ ສົມກັບທີ່ວ່າຕິດອັນດັບໂລກ.
ແມ່ນ ສະໜາມບິນຕິດ
ບໍ່ແມ່ນແຕ່ມີແຕ່
ລະດັບໂລກ.
ອ້າຍ
ຮະ?
ມີແຕ່ດຽວ.
ອີຫຍັງ?
ຕົນ
ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍໂຕແທ້ ໂຕນກໍມີຫຼາຍ.
ເຂົາຮຽກເປັນຕົນ ຍັກເປັນຕົນ
ຍັກເປັນຕົນ
ທັງໝົດ.
ບໍ່ແມ່ນແຕ່ມີອັນຕົນດຽວໄດ້ ມີຫຼາຍ.
ອ່ະ ຄູອໍກັບບ່າວตู่ จะถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
ວ້າວ
อ่ะ ตอนนี้จะได้เห็นเครื่องบินแล้วนะ
ເຫັນບໍ່?
ຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດຕົງບ່ອນນີ້ກ່ອນ.
ຫຼາຍຕົນ
ທັງໝົດແປດຕົນ ຍັກ
ສຸດຕາ.
ຈະເບິ່ງເດີ CEGJLN
กายเขียว กายแดง
PRTW ໂອ້ ຫຼາຍ
ມີ
ຄົນຫຼາຍຄັກ.
กาย
ໂອ້ ເມື່ອກີ້ຄິດວ່າມີສອງຕົ້ນ ແຕ່ມີຫຼາຍ ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ.
ຈັກເຂົາເອີ້ນແນວໃດ ໄອ້ຍັກເຂົາເອີ້ນເປັນຕົນ ຫຼືເປັນອົງ ຫຼືວ່າເປັນ <laughs> ກາຍ. ແຕ່ເຮົາທີ່ຊິນໆ ກະຊິເອີ້ນຕົນເນາະ ເອີ້ນເປັນຕົນ.
ตอนนี้มีลูกศิษย์ติดตามครูอออยู่นะ
ໂດຍ ແລ້ວກໍລູກສິດຂອງຄູອໍກໍມາຄອມເມັນຢູ່ໃນຄລິບຄູອໍວ່າ ຢາກໄປ ຢາກໄປທ່ຽວແບບນີ້ນະ ຢາກມາເຫັນຕົວຈິງ.
ມື້ໜ້າ
ບາງຄົນກໍວ່າ ພານ້ອງໄປທ່ຽວແດ່ ໄປແລ້ວກໍຄືບໍ່ພາ ບໍ່ຊວນນ້ອງໄປແດ່.
ມື້ໜ້າກໍພານັກຮຽນມາທ່ຽວ.
ເຮົາຈະໄປທາງໃດ?
ເຮົາອອກຂ້າງນອກນີ້ແຫຼະ.
ถึงแล้วนะ
ນີ້ໆໆ ຍ່າງເຂົ້າໄປ.
ຄູອໍຈະເກັບພາບ ເມື່ອກີ້ເຮົາຍ່າງມາຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນໄດ໋ເນາະ ແລ້ວກະຕາຕັ້ງແຕ່
ນີ້ວິວ.
Hello.
ເລີຍ ນັ່ງເລີຍ.
อันนี้คือจุดชมเครื่องบินนะคุณ จุดเครื่องบิน แม่ น่าจะเป็นการเดินทางของ ตอนนี้คือรู้ตัวไหมว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆ
รู้ตัว รู้ตัวเลยว่าโชคดีที่สุด สวยงาม ลืมตาแปลกใหม่ ແລ້ວກໍໄດ້ມາສຳຜັດກັບນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທ ແລ້ວກໍເມືອງໄທ ມີຄວາມລະດັບໂລກ.
ຄູອໍ ນັ້ນເຈົ້າເຫັນບໍ່ນັ້ນ? ນັ້ນຄືເປັນຫ້ອງໃຕ້ດິນເດ້.
ອັນໃດ ອັນໃດອ້າຍ?
ນັ້ນ ທີ່ລົດແລ່ນອອກມານັ້ນນະ ທີ່ລົດແລ່ນອອກມານັ້ນນະ.
ຫ້ອງໃຕ້ດິນພຸ້ນ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ເຂົາຈະຂົນຂອງໄປອີກຣັນເວໜຶ່ງເດ້ ຈະມີອີກຣັນເວໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່?
ບ່ອນນັ້ນດອກ.
ເປັນອາຄານຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນລະ.
ອໍ
ລອດໃຕ້ດິນໄປເລີຍ ໄປອີກຣັນເວໜຶ່ງ. ມີສອງຣັນເວເດ້.
ມີສອງຣັນເວພຸ້ນ.
ຝັ່ງພຸ້ນກໍມີ ທາງຊ້າຍ.
ທາງນີ້ ຄິດວ່າມັນດຽວ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ມີສອງພຸ້ນ.
ມີຫຼັງອາຄານນັ້ນນີ້ ມັນບັງຊື່ໆ.
ຍົນຂຶ້ນຍົນລົງ ຂຶ້ນທາງໃດລົງທາງໃດ.
ເຄື່ອງບິນຈະຂຶ້ນລົງແບບລັວໆເລີຍ ປະມານ 2 ນາທີຕໍ່ລຳອະ.
2 ນາທີຕໍ່ລຳ.
ລຳບິນຂຶ້ນບິນລົງ ບິນຂຶ້ນບິນລົງ.
ຊິບໍ່ຕຳກັນບໍ?
ເອົ້າ ມັນກໍຕ້ອງມີຣັນເວຫຼາຍຣັນເວເດ້.
ມີຫຼາຍຣັນເວ.
ຫຼາຍຣັນເວຄືໝາຍຄວາມວ່າມີຫຼາຍທາງ.
ຂຶ້ນກໍຕ່າງຫາກ ລົງກໍຕ່າງຫາກ.
ມີຫຼາຍເສັ້ນ.
2 ນາທີ 2 ນາທີຕໍ່ຄັ້ງ.
ອາດຈະຫຼາຍກວ່ານີ້ວ່າ ແຕ່ສິ່ງທີ່
ອາດຈະຫຼາຍ
ຄູອໍສົງໄສວ່າ แล้วลงทีอย่างเงี้ย เครื่องบินจะตำกันไหม จะชนกันไหม
ແມ່ນ ສົງໄສຢູ່ ແມ່ນມັນຊິຕຳກັນນະ ແບບມັນຂຶ້ນລົງ.
ມັນມີຣັນເວດຽວຄືບ້ານເຮົາເດ້.
ບໍ່ຕຳກັນເດ້ ນັ້ນເຂົາເຂົ້າມາແລ້ວເຫັນບໍ່?
ອັນນັ້ນ ອັນລົງຫຼືວ່າຂຶ້ນ?
อันนี้ลงมาส่งผู้โดยสารนะ คือจะมาจอดตรง จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าชานชาลาป่ะ?
ບໍ່ແນ່ໃຈເຂົາເອີ້ນຈັ່ງໃດ ເຂົາເປັນອາຄານຜູ້ໂດຍສານນະ ແບບທີ່ເຂົາລົງຈາກເຄື່ອງອະ.
ໂອ້ໂຫ ສະໜາມບິນເພິ່ນໃຫຍ່ຂະໜາດນີ້ເດ້ ບໍ່ຕຳກັນເດ້ ເພິ່ນມີຕັ້ງ
ບໍ່ຕຳກັນເດ້. ທາງລົງກໍຄື ເຄື່ອງບິນລົງກໍຊິລົງຕ່າງຫາກ ເລນທາງນີ້ເຂົາກໍຊິເປັນເຄື່ອງບິນລົງ ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນເຄື່ອງບິນຂຶ້ນມາທາງອີກເລນໜຶ່ງນະ ເປັນຄົນລະເລນ.
ມີເປັນເລນເປັນເລນ.
ເຫັນບໍ່ນັ້ນ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ ຂຶ້ນກັບລົງຊິສວນກັນຈັ່ງຊັ້ນ ສວນທາງກັນຈັ່ງຊັ້ນ.
ຊູມບໍ່ໄດ້
ຕົວນັ້ນນະ ຕັ້ງລຳກຳລັງຊິບິນຂຶ້ນເດ້ນະ.
ເຫັນບໍ່? ນີ້ໆໆ ນັ້ນໆ ບໍ່ຕຳ
ບໍ່ຕຳດອກ.
ມານີ້ ອັນນັ້ນໄປ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຕົວເອງຈະໄດ້ມາຢືນຢູ່ຈຸດນີ້ ຄືສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ ຂົນໜາວລຸກເລີຍ. ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເລີຍວ່າຄູອໍຈະໄດ້ມາຢືນ ຄືຢືນຢູ່ສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ ສະໜາມບິນທີ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຕິດອັນດັບໂລກນະ. ເວົ້າແລ້ວຍັງຂົນໜາວລຸກ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຈະໄດ້ມາເຫັນ ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການ.
แล้วครูออรู้สึกยังไงกับตัวเอง ว่าตัวเองได้มาถึง ณ จุดนี้ได้
ແລ້ວຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ?
ຮູ້ສຶກວ່າໂຊກດີ ຮູ້ສຶກວ່າໂຊກດີທີ່ໄດ້ມາ. ເຄີຍໄດ້ເຫັນແຕ່ຢູ່ໂລກໂຊຊຽວ ຢູ່ໃນເຟສເນາະ. ມື້ນີ້ໄດ້ມາເຫັນຕົວຈິງ ຄືຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການ ສົມຄຳລ່ຳລື ເປັນສະໜາມບິນທີ່ຕິດອັນດັບໂລກ. ແລ້ວຄູອໍຄິດວ່າເຂົາຊິບໍ່ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າເດ້ອ້າຍ. ເຂົາໃຫ້ເຮົາເຂົ້າ ແລ້ວເວລາເຮົາຂ້າມທາງ ແລ້ວລົດມາ ເຂົາຍັງຢຸດລົດໃຫ້ເຮົາ
ມີ ລປພ. ເນາະ
ຍ່າງມາອີກ.
ມີ ລປພ. ດູແລເຮົາພ້ອມ.
ແມ່ນ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າ ເຂົາຊິໃຫ້ເຮົາເຂົ້າແບບເຮົາເຂົ້າຟຣີເດ້ ຄິດວ່າຕ້ອງເສຍເງິນ ນ້ອງລະຢ້ານ.
ໃຫ້ຄວາມປອດໄພ
ອັນນີ້ຄືຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າໄດ້ເຂົ້າມາ.
คือดีใจนะที่ได้ครูออ ได้พาครูออมาเห็น เพราะว่าครูออก็มีนักเรียนติดตามหลายต่อหลายคนนะฮะ และนักเรียนที่ติดตามครูออ ณ ตอนนี้นะ และรับชมผ่านคลิปวิดีโอครูออ ณ ตอนนี้ ให้มีแรงบันดาลใจนะฮะ ให้เรียนเก่งๆ เนาะ แล้วก็ให้ครูออให้ทุนพานักเรียนมาทัศนศึกษาในอนาคตต่อไป พ่อแม่ครูออก็อาจจะได้ชมอยู่ตรงนี้ พ่อแม่ครูอออาจจะภูมิใจในตัวลูก
ພູມໃຈ ແລ້ວກໍດີໃຈ ແລ້ວກໍດີໃຈທີ່ມີຄົນໄທແບບມີນ້ຳໃຈໃຫ້ ມອບໃຫ້ຄູອໍ ແລ້ວກໍມາທ່ຽວຝັ່ງໄທ ປະເທດໄທແບບນີ້ ແລ້ວມີຄົນໄທທີ່ມາທັກທາຍ ທີ່ຊົມຄລິບຂອງຄູອໍ. ອັນນີ້ຄູອໍຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ສິ່ງທີ່ຄູອໍຢາກຂອບຄຸນກໍຄື ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ ຂອບຄຸນຕົວເອງ ຂອບຄຸນອ້າຍໆທີ່ພານ້ອງມາທ່ຽວ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຄົນໄທ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງຝັ່ງໄທທີ່ໃຫ້ຄ່າເດີນທາງ ແລ້ວກໍທີ່ໃຫ້ຄູອໍໄດ້ມາເຫັນສິ່ງທີ່ຄູອໍບໍ່ເຄີຍເຫັນ ທີ່ຄູອໍຝັນວ່າຢາກມາເຫັນ ໃນມື້ນີ້ຄູອໍໄດ້ມາເຫັນຕົວຈິງແລ້ວ ໂອ້ໂຫ ຄືຄູອໍຮູ້ສຶກວ່າເປັນບຸນຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາເຫັນ ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດທີ່ໄດ້ມາເຫັນ ໄດ້ມາຢືນຢູ່
ເຫັນດ້ວຍຕາຈິງ ດ້ວຍຕາຕົວເອງຈິງໆເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນຜ່ານສື່ໂຊຊຽວແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ນ ອັນນີ້ເລື່ອງຈິງ ຊີວິດຈິງ. ໂອ້ ຍັງເວົ້າແລ້ວຂົນໜາວລຸກ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຕົວເອງຈະມາຢືນຢູ່ຈຸດນີ້.
ກໍເຊື່ອວ່ານະຮະ ມີອີກຫຼາຍຄົນທີ່ຍັງບໍ່ເຊື່ອວ່າປະເທດໄທຈະເລີນຂະໜາດນີ້ນະ ກະມີຫຼາຍຄົນທີ່ມອງໃນແງ່ລົບປະເທດໄທນະຮະ. ວັນນີ້ຄູອໍໄດ້ມາໃນນາມ
ແມ່ນ
ครูนะ
ມີຫຼາຍຄົນຍັງບໍ່ເຊື່ອ.
ວ່າປະເທດໄທຊິຈະເລີນສ່ຳນີ້ເນາະ.
จะได้มายืนที่นี่ เห็นสนามบินระดับโลกแบบนี้นะ
นี่คือความภาคภูมิใจของครูออ เพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ที่อยู่ดูอยู่ตรงนี้ รับชมอยู่ตรงนี้ คงเกาะติดหน้าจอของครูออแน่นอนเลย
ແມ່ນ.
ມີຫຍັງຢາກຝາກເຖິງພໍ່ເຖິງແມ່ບໍ່?
ພໍ່ແມ່ແລ້ວກະຫຼານຂອງຄູອໍເນາະ ທີ່ຊົມຄູອໍທຸກມື້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຍາດພີ່ນ້ອງ ໝູ່ເພື່ອນ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ພໍ່ແມ່ທີ່ຊົມເນາະ ລູກສິດກໍຄືກັນ ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄູອໍເນາະ ນີ້ຄູອໍໄດ້ມາເຫັນກັບຕາ ຄວາມຈະເລີນຂອງປະເທດໄທ ກ່ອນທີ່ປະເທດຊາດບ້ານເມືອງຂອງເພິ່ນຈະຈະເລີນໄດ້ຮອດຈຸດນີ້ ກໍຍ້ອນວ່າເພິ່ນມີການສຶກສາຮຽນເນາະ. ອັນນີ້ຢາກມາທ່ຽວ ແລ້ວກໍຢາກມາເອົາຄວາມຮູ້ໄປພ້ອມ ໃຫ້ຄົນໄດ້ເຫັນຕົວຈິງ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນໃນໜັງ ອັນນີ້ແມ່ນຊີວິດຈິງ.
การศึกษาคือสิ่งสำคัญเนาะครูเนาะ การศึกษาคือสิ่งสำคัญในการพัฒนา
ລິງລິງ ຝາກລິງລິງເດີ ລິງລິງ ຖ້າຢາກມາເຫັນປ້າອໍ
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาครูอ๋อเนาะ ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศด้านบนนะ แล้วก็สนามบินที่ยิ่งใหญ่ติดระดับโลกนะฮะ เชื่อว่าครูออจะ
ชื่นชอบผลงานของพวกเราก็
ครูออจะชื่นชอบ ณ จุดนี้ แล้วก็ได้เห็น
คลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย
เป็นครั้งแรกเนาะ เข้ามาครั้งแรกเนาะ
ເນາະ ຄູອໍຕ້ອງຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ.
โอเค
ໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຄູອໍລະດາເນາະ ກົດກະດິ່ງເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ. ຝາກກົດ